เนสกาแฟศรีนครเคลียร์ชัดต้นตอทำเดือดร้อนหลังถูกหมายเรียกคดีชวนเล่นพนัน กรณีเนสกาแฟศรีนครหรือนางสาวรัตติยาอรุณศรีลูกทุ่งอินดี้สาวชื่อดังเจ้าของบทเพลงเปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ถูกตำรวจจบชสอทออกหมายเรียก รับทราบข้อหาชักชวนเล่นพนันออนไลน์หลังโพสต์โฆษณาทางโซเชียลผ่านเฟซบุ๊ก โดยทางพนักงานสอบสวนบชสอทได้ออกหมายเรียกนางสาวรัตติยาอรุณศรีหรือเนสกาแฟศรีนคร ศิลปินลูกทุ่งอินดี้ชื่อดังเจ้าของบทเพลงเปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ที่มียอดวิวสูงกว่า 43 ล้านครั้ง มารับทราบข้อกล่าวหาผู้ใดช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้า พนันระวางโทษจำคุก 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 2,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หลังเจ้าตัวได้มีการโพสต์ข้อความชักชวนเล่นหวยออนไลน์ผ่านกลุ่มไลน์บ้านพอใจ ในลักษณะของการแปะลิงก์ผ่านหน้าเพจ Facebook ตนเองซึ่งความคืบหน้าทางเนสกาแฟศรีนครเคลื่อนไหวล่าสุดด้วยการโพสต์ข้อความว่าหัวบ่อออกเลย มิจฉาชีพเล่นกูแล้วให้ปากคำสิคะรออะไรพร้อมกับมีคำอธิบายชี้แจงอีกว่าหนูไม่เคยโปรโมทเว็บพนัน ชวนเล่นบาคาร่าใดๆทั้งสิ้นนะคะหนูออกมาเตือนตลอด หนูแจ้งความไว้แล้วตั้งแต่2 เดือนที่แล้วมีการทำเฟซบุ๊กปลอมหลอกโอนเงินบ้าง หลอกให้เล่นเว็บพนันบ้างขายเสื้อขายครีมแต่หนูยืนยันคำเดิมไม่ได้ปักเว็บพนันค่ะแค่ใบ้หวยสื่อ2 งวดติดเหมือนทุกอย่างไม่เหมือนแค่ผู้ติดตาม